ที่นี่เขาทำถึงมาก ๆ เลยเพราะว่าเขามีชุดให้เลือกกว่า100ชุด ทุกคนคือแบบชุดเยอะมากจริงๆ ถ้าจะแพนกล้องไปให้ดูทุกคนคือแบบเยอะมาก Infinita Studio คือเขาทำถึงจริง ๆ ค่ะสาวๆ ค่ะอุ๊ยอันนี้คอลเลกชันใหม่อ่ะ คือสวยมากแบบว่าแนววิกตอเรียแบบที่ซันด้าใส่เลยนะคะ วันนี้ซันด้าก็จะใส่ถ่ายด้วย เป็นแบบว่า ชุดใหม่ของสตูดิโอนี้นะคะ ก็จะมาเปิดซิงเบาๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเบื้องหลังของเราจะเป็นยังไงจะแซ่บแค่ไหนนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะ
We found some time to break each other's heart. Yeah.
อุ้ย อุ้ย
แปะ
แปะ แปะ อะไรแปะ
ตั้งแต่จมูกอยู่แล้วหนูก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วแหละตอนเนี้ย
ตอนนี้ชาไปหมดแล้ว
ใช่หมดแล้ว หนูผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้วหนูจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นสตรอง
ไม่จริงอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริงอ่ะ
มันจะมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นอีกเหรอ
คิดว่ามันมีอีก
แต่เมื่อกี้แป๊ะหนูยังไม่กลัวเลยนะ
มันยังไม่รู้ตัวไง มันยังเอ๊ะอะไรนะ
อะไรนะ
ไม่เดี๋ยวไม่กลัวแต่พอตอนหลังจะจับตัวนี่เริ่ม
แอะ
แอะแอะนิดนึงนะเริ่มแบบว่า ฉันระแวง
เห็นไหมที่นี่คือเขาไม่ได้แต่งแค่หน้านะคะทุกคนแต่งตัวด้วยจ้ะ ไงล่ะทำถึงเล็บด้วยนะดูสิมีติดเล็บให้ด้วยมีคอนแทคเลนส์ให้ด้วยแล้วก็มีแต่งหน้าทำผมนะคะ อันนี้เป็นชุดแรกของ ZanDa ก็ แนวอะไรนะแม่
วิกตอเรีย
Victoria's Secret
Victoria's Secret
ต้องมีท่า
ใช่วิกตอเรียลูกมงลูกไม้มาจัดเต็มจ้า
เลิศๆนิดนึง ใช่ค่ะ
โอเคจ้าพร้อม
เสร็จแล้ว ไป โอ้ ทุกคนคือแบบชุดเยอะมากจริงๆ ถ้าจะแพนกล้องไปให้ดูทุกคนคือแบบเยอะมาก Infinita Studio คือเขาทำถึงจริงๆ ค่ะสาวๆ ค่ะอุ๊ยเดี๋ยวก่อน อันนี้คอลเลกชันใหม่อ่ะ คือสวยมากแบบว่าแนววิกตอเรียแบบที่ซันด้าใส่เลยนะคะ วันนี้ซันด้าก็จะใส่ถ่ายด้วย เป็นแบบว่า ชุดใหม่ของสตูดิโอนี้นะคะ ก็จะมาเปิดซิงเบาๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเบื้องหลังของเราจะเป็นยังไงจะแซ่บแค่ไหนนะจ๊ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าแต่เอ๋นี่ชุดที่2ของเรานะคะ ชุด fairy อุ้ยเซ็กซี่เบาๆแก แล้วแบบเดินกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะกุ้งกิ้ง จะไปถ่ายฉากอลังมากทุกคน ฉากนี้คือแอบเห็นมาตั้งแต่เข้ามาที่สตูอะคือแอบเห็นหุ้ยอยากถ่ายฉากนี้แล้วก็ได้ถ่ายฉากนี้จริงๆนี่คุณแม่เป็นคนเลือกให้นะคะ สวยไหม เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันนะคะ ไปแล้ว เสร็จแล้วชุดที่3นะคะ โตไม่ทันชุดค่ะ ต้องเก็บงานข้างหลังก่อน สวยอลังมากจ้ามงลง เดี๋ยวเราไปแก้หน้าผมกันนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายฉากที่3แล้ว
Okay.
สวยทุกฉาก มาแล้วค่ะกับชุดและฉากที่อลังการมาก อันนี้เป็นธีม birthday นะคะของ Studio Infinita นะคะ บอกเลยว่าเขาทำถึงทุกฉากจริงๆนะ อันนี้ใครแบบว่าใกล้วันเกิดนะคะ มาถ่ายรูปลงได้นะคะ สวยมากเลยดูชุด เป็นไง ไฮโซมากจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันเลยนะคะ ดูผลงานกันนะ
We found some time to break each other's heart. Yeah. You said don't look back and find a road to follow. Please don't hold me back.
Please don't hold me back. No.
จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถ่ายแบบ 3 เซตในวันนี้นะคะ ที่ Infinita Studio นะคะ วันนี้สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ อยากจะอัพโปรไฟล์หรือว่าอยากจะแบบว่าถ่ายรูปสวยๆ วันเกิดเทศกาลใด ๆ นะคะ ที่นี่เขาทำถึงมากๆเลยเพราะว่าเขามีชุดให้เลือกกว่า100ชุด อันนี้กล้า confirm เลยและที่สำคัญอัปเดตใหม่ตลอดเวลาฉากเขาก็เปลี่ยนใหม่ทุก 3 เดือนนะเธอจะบอกให้ และที่สำคัญดูแลยันเสื้อผ้าหน้าผม ยันเล็บอะไม่มีที่ไหนทำถึงขนาดนี้นะทุกคนดูอะยันเล็บเลยนะแบบว่าจัดเก็บรายละเอียดทุกเม็ดแบบว่าทำถึงจริง ๆ ที่นี่นะคะ พิกัดสตูดิโอ Infinita นะคะ อยู่ที่บางนานั่นเองนะคะ เดินทางง่ายมากๆ มีที่จอดรถด้วยนะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มาฟืบถึงเลยจ้า และที่สำคัญแอบกระซิบบอกว่าราคาเขาไม่แรงเลย 3 ใบเทามีทอน มีที่ไหนทำถึงแบบนี้อีกจ้าตั้งที่นี่เท่านั้น Infinita นะคะทำถึงทั้งราคาและคุณภาพ confirm จ้า บ๊ายบายไปละไปมากเธออันนี้คืออะไรอ๋อไม่ใช่
วันนี้แซนด้ามาพร้อมกับความขาว ด้วยพลังของมหาดผสมกับกลูตาคอลลาเจน และวิตามิน C and E ผิวขาวออร่าท้าให้ลอง สบู่สครับผิวขาวแซนดาร่า รับตัวแทนจำหน่ายจำนวนจำกัด